ขวดก็ซื้อให้
ว้า
ขวดซื้อให้ถึง3-4ชุด
ว้าว เลือกชุดเด็กเป็นนะเนี่ย
สวัสดีจ้ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้ะ แม่เลค่ะ
เดิฟค่ะ
จ้าวันนี้ได้อะไรมากินเด้อ
ได้หอยนา
หอยนาลวกน้ำจิ้ม
หอยนาลวกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน ฝนก็ตกอีกแล้วบรรยากาศดีเช้าๆเงี้ย
มืดมืด เริ่มมืดมาอีกแล้ว
แล้วก็ตกผักของเราก็จะมีผักชีลาว
ชีลาว
ชีลาว มีกะหล่ำปี แล้วก็มีผักสลัด ผักสลัดนี่ผักสลัดอยู่นี่เยอะ
สลัด เยอะเลย
อาจ้ะบ้านใกล้บ้านไกล กินด้วยกันค่ะทุกคน
กินด้วยกันจ้า
วันนี้ได้หอยนามาไปตลาดแต่เช้านึกอยากเห็นหอยนาสวยๆเลยอยากกิน มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยจ้ะ
หลายรุ่น
อาจ้ากินด้วยกันเลยจ้าเอาเลยเด้อลุยเลย มันอันนี้ตัวเล็กตัวเล็กแต่ก็เนื้อเยอะนะเนี่ย จิ้มจิ้ม มาจ้ะหาข้าวหาปลามากินด้วยกันค่ะ อร่อย
ครับ
กรุบกรุบ แซ่บอ่ะ ไม่ได้กินมานานแล้วนะหอยนา จะลืมเอาถังขยะมาว่ะ เอามาละข้างเด้อ ผักนี่กินได้แล้ว
ครับ
อร่อยเนาะ
น้ำจิ้มแซ่บ
อร่อยมากทุกคน นั่งสองคนสบายๆไม่ต้องเบียดกันเนาะโอเคก็ไปโรงเรียนทุกคน ถ่ายกันเลิฟสองคน เคยได้ถ่ายเสาร์อาทิตย์เนาะ อร่อยมาก
แซ่บ จิ้มแซ่บมาก
เขาไม่ให้เลือกนะเมื่อเช้าแม่ไปซื้อเขาไม่ให้เลือกเขาใส่ถุงไว้เลย ขอซื้อตัวใหญ่เขาบอกไม่ได้ ต้องคะกันเขาอย่างนี้
ต้องปนเล็กใหญ่
เขาบอกเดี๋ยวตัวเล็กไม่มีใครซื้อเขาทุกคนก็เลยต้องได้ทั้งใหญ่ทั้งเล็กมา
ครับ
อร่อย เดิมบ้านเดิมมีไหมหอยนา
หอยนามีตามทุ่งนาเขาเดินไปหา
ไม่ต้องซื้อเลยมั้งอ่ะ
ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวนี้กลายพันธุ์เป็นหอยเชอรี่หมดแล้ว
เหรอ
หอยเชอรี่เยอะมาก
หอยนาจะหายากเนาะ
ตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็กินได้
กรุบกรุบกรุบเลย
ตูดก็กินได้
กินได้ทั้งตูดเลยนะ
ค่ะ
บางคนเขากินแต่หัวนะ กรุบกรุบ กินตูดด้วย ตูดมันมีลูกไหมแล้ว
ได้
เหรอ กินทั้งตูดทุกคน
ครับ
จ้าเอ๋อ หลานเดินผ่าน
แซ่บน้ำจิ้มแซ่บมาก
ตูดมันจะออกขมๆหน่อยๆเนี่ย ขี้มัน
กินได้
อร่อย จะแกะใส่ช้อนแล้วลง
กรุบกรุบ แซ่บมากเลยอร่อย
แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้มเข้มข้นมาก
สามตัว
สดน้ำจิ้ม
รสชอบเลย แซ่บๆเลยจ้ะ
ผักชีลาว
กระหล่ำก็กรอบๆอยู่ ระวังตกนะครับ เราหยุดไม่ได้
แทะ คำใหญ่ๆ
จะห่อ เอาหอยห่อผัก
ใหญ่ๆ มากเลยค่ะ ตัวเป้งๆ เลย อ้วน
มันอร่อยแบบนี้นี่เองนะ หอยนา
กรุบๆ
อร่อยติดเจ๊วะ ผักห่อหอย
แซ่บ
อร่อยมาก
นุ่ม ไม่เหนียวเนาะ
เด้งๆ กรุบๆ อ่ะ
มาจ้า มากินกันจ้า อร่อยมากเลย แซ่บ แซ่บมาก หอยนาอ้วนมาก เป้งๆ เลย
อวบ
ขอโทษค่ะ กระเด็น ซดน้ำจิ้มเลย
แบบ ผักกาดกะหล่ำกรอบเลยนะ
กรอบด้วย อร่อย อ่อนมาก
มันสดมันจะกรอบ
เดี๋ยว
ลมพัดเย็นสบายดีจัง
ลมเย็นมันนะ
แซ่บเลยคุณ อันนี้ตัวใหญ่
กินน้ำแล้วก็กินต่อ
แล้วแผลว่าแล้วก็จะกินแบบกินทั้งขี้อย่างนี้นะกินไส้มันนะ
จ้ะ กินทั้งไส้ นี่เลยกินได้ค่ะ
บางคนก็ชอบอย่างนั้น
เป็นหอยนา ถ้าหอย
หอยเชอรี่กินได้ไหม
หอยเชอรี่กินไม่ได้
ตูดมันเหรอ
จะถ่ายท้อง
ตูดมันเหรอ
จ้ะ กินตูดอย่างนี้ไม่ได้
เหรอ
นี่กินได้
แกไม่เคยกินตูดมัน ไม่เป็นไร ไม่เคยกินตูด
เยิ้มๆ นะ ตูดนะคะเนี่ย
อ้าว ตูดหาย
หอยนา หอยนากินได้ แต่หอยเชอรี่จะกินแล้วก็ถ่ายท้อง
เหรอ
จ้ะ
เคย หอยเชอรี่ก็เคยกินแต่ตรงปากมันอะ
ตรงปากกินได้ แต่หอยนาเขาจะขายโลละ 90 บาท หอยเชอรี่โลละ 40 บาท
หอยนามันอร่อยกว่า
มันพริกจะติดตา
เฮ้ย ออกเนี่ย เดี๋ยวแสบประร้อน
มอง
ยังไม่ออก
ยังไม่ออก โอ้
นั่นแหละ แล้วเอามือไปเช็ดหน้าใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวก็แสบประร้อน
แดงๆ มองมัน ถูกออกมาด้วย
โอ้
แป้งเนี่ย กินได้
ว้าว
ว้าว
ตูด ตูดออกมา ตูด อ่ะ ตูดออกมาแค่นี้
จับ
อ่ะ
จับเบอร์
หอยใครร่วง หอยหลุดตรงไหน
ตูด
เหรอ
ตูดหอย
หมก
แบบ
เอาผักมา
เอาเลยค่ะ
หอย
เยิ้มๆ เลย โอ้ คุณผู้ชมคะ อร่อยมาก แซ่บ จิ้ม
แซ่บหลายเด้อ อืม มันก็ดีดเข้าตานะ
แน่น ดึงนั้น
ฉันไม่ชอบกินก้นมันนะ ตูดมัน หวาน มันสดหวานจ่วยๆ
กินได้นะคะคุณผู้ชม ไม่ถ่ายท้อง
คนละตัว เป็นอีกหนึ่งเมนูอันนี้ที่แซ่บสุดๆ นะ
แซ่บมาก
ไปเด้อ
แซ่บมากเลยค่ะ
ชื่นใจ จะไปแล้วจ้า แล้วยังอร่อย น้ำจิ้มอยู่
น้ำจิ้มแซ่บ
ฝีมือใคร
ฝีมือเจ๊ค่ะ ฝีมือเจ๊อร่อยมาก
ฝีมือเจ๊ต้องทำเองแล้วค่ะทุกคน แม่เลต้องทำเองแล้ว ลูกสาวไม่อยู่เนาะ ต้องหัดทำเองมั่งแล้ว ไป วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะทุกคน สวัสดีจ้า